กับข้าวมื้อเช้าวันนี้ก็มาเส้นแต่เช้าเลย อันนี้จะเป็นเส้นอัลมอนด์นะคะ สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนคือหิวมาก แล้วในหัวคิดถึงแต่ขนมจีน ขนมจีน คือฉันแบบขนมจีน lover มาก แล้วไม่ได้กินนานๆแล้วอะเช้ามาก็เลยต้องมาหาเส้นกินแทน อันนี้จะเป็นสันคอหมูสไลด์นะคะ ฉันก็เอาไปย่างใส่เกลือแล้วก็พริกไทยนิดนึง ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ เพราะนางก็มันเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เส้นสดอัลมอนด์ตัวนี้เขาจะผสมเคลด้วย รสชาติจะรู้สึกเหมือนหมี่เหลืองทุกอย่างเลย ก็เอามาล้างน้ำนิดนึง ตอนแรกฉันแบบว่าเห็นซองนาง มันจะอิ่มไหมเนี่ย แบบซองเล็กมาก พอเอามาคลี่ล้างน้ำ เออ มันก็เยอะอยู่ พอได้ เส้นสุกเร็วมาก ฉันลวกแป๊บเดียวเอง เสร็จแล้วก็จะฉีดสเปรย์น้ำมันมะกอกแบบ extra virgin ลงไปนิดนึง เพื่อไม่ให้มันติดกัน แล้วก็เอาซอสก๋วยเตี๋ยวแบบคีโตนะคะ มาคลุกเลย ใส่แค่นิดเดียว ตอนแรกฉันก็คิดว่าเออ ฉันจะกินกับซอสอะไรดีนะ สุกี้ดีหรือเปล่า หรือจะใส่สลัดงา มันก็ไม่เข้า ก็เลยมาจบอยู่ที่ซอสก๋วยเตี๋ยว ก็นั่นแหละเข้ากันแล้ว เสร็จแล้วก็จัดทุกอย่างใส่จาน มื้อนี้โปรตีนแน่นมาก เส้นอันนี้ 14 กรัม หมูก็ 180 กรัม เป็นเท่าไหร่อะ